สวัสดีป้าลุงพบเพาะกับซ่องน้องอรอีกแล้วป้าลุง วันนี้น้องเยี่ยมพามาทำไมมาพอเห็ดปวกป้าลุง
เยี่ยมมาก
ป้าครั้งแรก
เป็นในปวกเลย มากกว่าพ่อมีป้า
ที่ปัวมันลอย
เสียมกับบ่ถือมาเนาะ
เยี่ยมกับโอเคไปเลย
ให้แต่ถือมีดมาเนาะ
เลยดึงเอาดึงเอาจ้ะ
แม่น มีเดือดอกใหญ่ๆป้าลุง
ดอกใหญ่
บอนเขาจะเอาคุดจิโร่เลยนี่นะ
สุดยอดเลย ต้องมองนุ่งผ้าไปเบิ่งดู
อืม
ว้าวเดี๋ยวน้องอ้อนนี่นะนี่
ว้าดอกจูมันก็มีปะลุง
โคตรคักอะไรหูแตกงูง่ะ หูหู ว่าอย่างนี้
โอ้ยอย่าเก็บดิ ทางลังหานะเยี่ยม
ดึงเอาแล้วดึงเอาแล้ว
เก็บไปถึงข้ามาก่อนนะหมูเนาะ
แม่เอ้ยมันเน่าเลยก็มีแม่
ครั้งแรกปะลุง
มาเก็บ
น้องเยี่ยมมากก็เลยเห็นจันทร์
มันเกี่ยวที่ตัวก็ใช่ว่ะ มันแม่นบ่
เฮากำลังสิความหวยไปหาหน่อไม้ข้างนะ ปะลุง
มันเน่าแล้วปะลุงเนี่ย
เถานำก็มี น้องเหยียบเก็บไว้ผู้
ไออ้อนอยู่พี่
ป้า
ไออ้อนดักยืน
ครั้งแรกปะลุง เฮ็ดปวก
โคโคไปเลยไง
เฮามามื้อนี้โชคดีอีหลีปะลุง ได้เก็บเห็ดปวก ป้า ปะลุง
ลูกปวดโคได้ปวก
โอ้ทุ
เราจะกระดอกกระดิ่
ถามมากเธอหนึ่งได้เลยบัดบิดลงหน่อยจ้ะแล้วเขาเอาขอดเนาะ
แม่น ป้าทุ
ปวดโคปวกนะเต็งเต็งเต็ง
น้องอ้อน
ป้าทุ
กระดอกกระดิ่เอาลงไงเฮ็ดปวก
ปะลุง สองกล่องเลยปะลุงมื้อนี้เฮากับน้องเยี่ยม เฮามามื้อนี้โชคดีอีหลีอะโล
โอ้โหบ่ลงเลยเฮ็ด
ครั้งแรกที่ได้เก็บเห็ดปวกปะลุง
บ่ลงเลย
เดี๋ยวก็จะบอกว่าเก็บนั่นไง
มาเด้อดองเห็ดมาเก็บเห็ดปวกเด้อ
บ่มากกะยัง
พอพอพอลง
เฮายันบ่ได้เก็บ
มันจะเรื่องพูดเนาะ
บ่ดอก เฮาจะเก็บเด้
เกือบเหยียบบางแง่ผู้เดี๋ยวอ้อน
ดอกห้าวอีหยังนี่
คุณนะเดี๋ยวอ้อนกำลังโพสเดี๋ยวอ้อนนี่กำลังโพส
บ่แม่นเฮาเหยียบบ่ละบ่ดีนะ ปะลุง
เด้
นี่
โอ้ยปะลุง
ดอกเอ้ยบักเก็บปวกเด้ดอกเอ้ย
มาเด้อแม่ตาเก็บไปปวกน้ำลูกสุภาพเด้อว่าซ่าน
น้องมันก็มี
ปวดโพ
เหี่ยวนำก็มีปะลุง
กระโดดกระดิก
ป้าในเหงามาอีนี่นะ
จูนพูดอยู่
โอ้ปะลุง
ลาเดี๋ยวจะไปเก็บไว้ไว้ดิมันอย่างคนมา
บางหันได้ยินเสียงคนอยู่เลย อยู่ลุมพุ่นอยู่ลุมพุ่นบ่เป็นหยัง เก็บก่อนปะลุงอยากกระเจ้าเก็บน้ำ
น้องแยกก็ไปเก็บ แม่เรียก
เฮาบ่มีหอดเสียมป้าลุงเอ้ย
เลยเก็บใส่มือเก็บเอง
แม่น
เยี่ยมกับดูใช่ไหม
อยากเขาจะมาเก็บก่อน
เริ่มกระต่ายแล้วดิ
ได้กินทั้งเห็ดปวกได้กินทั้งหน่อไม้
แม่นพอดี
ท้องเบิด
ลุงบอยพาออกมาไวๆเด้อลุง เฮาเก็บเห็ดปวกขาจะอยู่
เฮ็ดโกกับพี่แล้ว
ทั้งเห็ดปัวเห็ดปัว
เดี๋ยวสิถ่ายรูปส่งอ้างลุงป้าลุงถ้าเบิ่งโลดเพิ่นสิพาออกมารีบๆ
โชคดีขนาดน้องออนเนี่ย
แม่น
มาบังเอิญก็สิพาทำไม
แม่นบังเอิญ
แต่ว่าพ่อ
ผู้ดีมาเพาะเนาะ
เยี่ยมฮักเอาได้ปะลุงเลย
บุญเฮาแล้วค่ะแนวนี้
ปะลุง
ที่แรกว่าสิมาโคนข้าวซอยเพิ่น บ่ได้มาพอดีพ่อเพิ่นมาหาสิไปหาหน่อไม้เฮาก็เลยไปนำ
มาบ่ได้ปะลุง
มาพอได้เพาะเห็ดปวกป้าลุง
มาพอจ้องผ่านอยู่ แม่เออทำไมเมื่อกี้มาเด้อ
ฮักว่ากันว่าเฮ็ดโกออยู่โคราชพี่น้อง
แม่น
ว่าก็น้องเยี่ยวเฮ็ดโกออยู่โคราช
ว่างั้นเฮาได้เก็บเห็ดหยังก็เห็ด จนเต็มกระตาเลยทั้งน่ะ ผู้ป้าลุง
รถกระตารับรองลุง
ป้า เยี่ยมดอกยี่เศษเนี่ย
เออนั่นแหละก็ว่าดอกจุ่มนะ
แม่น
ยี่เศษยี่เซน
ป้าลุง บ่แม่นว่าหยังลีลอได้นะ
กระดอกกระดี่อ่ะปะลุงเลย
ดอกบักใหญ่ดอกจูมแท้สิจงไว้ป้าลุงเอ้ยสิไว้จิ้มเอา
ป้า
จิ้มเอาเหงามัน
นี่กระตาใครน้องอ้อนอัน
เอา
ไปอ้อนโซ่เสือจ้ะนะ
เนาะ
เนาะ
สั้นนะ
<laughs>
เสือลงเยี่ยมก็ได้ปะลุงเลย
บ่ได้ยาก
ปวดคอปะลุง
ได้สะกอดเสือแน่นอนนะพี่น้องเอ้ยนะ
แม่ตอดออกเสือจ้ะนะ
โอ้ยุ่งมากินก๋อย
<laughs> ไผก็ย้านยุงกินบ่โอ้ยบ่เป็นหยัง
ไปกับลุงปะลุงเลย
เฮาได้เห็ดปวกทำมื้อบาดนี้ <laughs>
พอใจมันเคยออกปะลุงเลยปีก่อนน้องเยี่ยมกับมาเก็บกับแม่
แม่มองมองหนึ่งเยี่ยพาไปเบิ่งเยี่ย
วันไหน
นี่สุดบางมันนี่เด้
เบิ่งให้ปะลุงเก็บยายไว้อยู่พู้
เป็นแบบว่าอย่าปากแข็งร้ายวะ
เฮ้ยอย่าปากอย่าปาก น่ะดอกจูมันอยู่พี่ก็มี เห็นปะลุง
อย่างเดียวเนอะ
เสียดายเฮาบ่ได้ถือเสียมมา
เนี่ยเอ้ยกำลังแตกนะเมื่อกี้มัน นี่แตกมันนะน้อง
แม่น
นี่นี่นี่
ครั้งแรก
นี่นะ
เฮาน่ะเก็บทิ้งไว้ทิ้งไว้ปะลุงเอ้ยบ่ได้จังเอากระตามาใส่เอ้ยกระตาก็เต็มเลยต้องแกะเสื้อใส่แล้วบาดนี้
ตา แก้เสือใส่กับอ้อนใช่ปะ
บ่ได้ยาก
เสียดาย
มาได้นี่เฮาก็สิเมื่อย่างเมื่อรีบๆ
ไปพาไปหากระต่ายอย่างมาก
<laughs> เอาเฮ็ดไปลาดลุงบอย
ลุงบอยสีมาบ่
แม่นเราเป็นคนเข้าซอยพ่อใหญ่แล้วเราสิมา
ผู้ดีแกง
เดินเอาเอ้ยมากินเห็ดปวกเด้อเอาเอ้ย
บ่มาก็เฮาส่งรูปไปอ้างแล้วเพิ่นก็มาแล้วนะบ่ได้ยาก
ลองน้ำลายเฮ้ยเยอะ
เฮาสิส่งไปหาลุงโลด
แซ่บแน่นอน
เสร็จหาลุงมากิน ลุงบอยถ้าลุงบอยเห็นลุงบอยบ่มานี่โอ้
เสียใจ
เสียใจอย่างใหญ่
ต้องขยันเรามาไว
พากันเมื่อแล้วนั่งพะโวอยู่ที่
เห็นไหม
ย่านฮอดได้เพราะว่าเราไปคนเขานะเขาให้เดียวหนึ่ง ให้ใหญ่เด้
เรา โหโห เราก็ดี
นั่นนั่นนั่นนะดอกจูมมันนะ ผูกปะลุง ผูกขางทั้งผูกกับพ่อทั้งพุ่น คนละขางอ้อมกกไม้ปะลุง
ของตกใหม่ไป
ปา หา
มาลุงตอนนี้ เต็ม
อย่าบ้ามาเด้อ ไผก็อย่าบ้ามาเด้อเก็บเฮ็ดได้ซะก่อน
โอ้โหแต่ปะลุงดูกระดีอ่ะ
เป็นความโชคดีของเฮาที่แรกว่าสิไปโกนเขาน้ำลุงบ่ได้ลุงว่าให้มาก่อน ยังมาผู้ที่ทันน้องเยี่ยมสิไปหาหน่อไม้มาพอเฮ็ดปวก
ใช่ว่าน้องเยี่ยมกับแม่เห็นสองคน
ว้าเป็นบุญตา
บุญเฮา
น้องอ้อนบ่ได้น้องอ้อนบ่ได้เห็น
บุญเฮาแล้วยังมาผู้ที่พอนี่
เราก็ดีอ่ะ
ครั้งแรก
อันแม่เฮ็ดหัวเราก็บ่อยากเสือแล้ว
เฮาก็ยังบ่ได้เสือผู้ใดเฮากำลังสิขวาหวยไปหาหน่อไม้
เราก็บ่เสือเฮา
เดี๋ยวว่าเฮ็ดพวกแม่ไม่ใช่ โอ้ยเฮ็ดอะไรจะว่าเฮ็ดปวกมาลูก
ใครแต่สิเบิ่นบ่เก็บเบิดปลาเฮาบ่เลยเฮาย่างไปบักไกลๆไปเลย
โอ้ย
กำลังสิขวมมือ
ถูกปะลุง
เอื้อน้องอ่อนเอื้อยมาร้อยว่ะ หาเฮ็ดปวกนี่ เป็นผูนเนาะ
ลงเลย
โอ้ยดอกไม้บังกู
ดอกกระดี คุณน่ะ ปะลุ
ก็อีกหมู่หนึ่งรับรองใส่ขอดเสือเลย
โอ้ยแต่ตอนนี้เคยขอดเสือนะแม่ เน่าเลย
เฮาย่านว่าเป็นผูกหั้นนะ ผูกได้เฮ็ดปวก
โอ้
เอามีดมาด้วยเยี่ยม
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้เสียทีมันหนาวน้ำ
ปะลุง
ตรงเลยปวดโพเต็มตาเต็มบุงนะคุณ
เต็มกระตาเลยพี่น้อง ป้านน้องออนยังนั่งอยู่
เฮายังได้หลาย เฮาสิจิเฮ็ดปะลุงขุดไปเลย
โอ้ตกเรียตอน
พออยากถีบหน่อไม้เลยเนาะ
บ่ทิมบ่ได้เด้ จังหน่อยเขาสิบ่ได้แกล้งนะ
น้องอ้อนทิมมาไม่เลยพี่น้อง
เฮาได้เฮ็ดปวกหลายมันบ่มีบ่อนใส่ปะลุง
น้องอ้อนเพื่อคนจะทิมมาใหม่เห็นเห็ดปวกแล้วก็ลงเลย
ใครจะลงทุนแก่เสือบ่ข่อยบ่
หาจะบ่แกะได้เฮาแกะใส่ให้ก็ได้
เสือตัวเสือตีเสือป้าแล้ว
เลยดอกนี้มะลิอยู่พี่สองดอก ปะลุง
อันนี้ดอกหนึ่ง
มาได้ยังวะ บ่ได้หาถิ่มมีดเลย แต่ว่าลามไปเรื่อยๆบ่จัก
ติดตามคน โอ้คอยาวๆไปเลย
ตรงไหนตรงนั้นขึ้นแก่เสือ
แม่มันลงทุนเจ็บสิบ
มันบ่มีบ่อนใส่เนาะ
มันมีบอนไซก็ค่ะ
ถ้าแม่นร้ายนี่ย่านได้แก้บ่3คนอยู่บ่ลุงเอ้ย
แก้เสือใส่ได้เด้อพี่น้องเลย เสือลายตากะโลซ้ำ
คุ้มคุ้มปะลุง โธ่
แกะเสือใส่เลยบัดนี้ปะลุง
กระตากระสวด
กระตากระสวดบ่โบ
เห็ดโพโวอยู่
อ้อนี่ก็สิได้ได้แล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเยี่ยมในเด้อปะลุง พอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี เดี๋ยวเด้อ
แกะเสือใส่
ในกระตานะเอาใส่เสื้อน้ำมาบ่
เออ
มันสิเหี่ย
ใส่บ่ได้แล้ว
แต่ว่ายังอยู่จะเยี่ยม
เมื่อต้องมันก็ต้องผ่านเครื่องแล้วเนาะ
แกะเสือปกเลย
ถ้าว่าคอจะมันเปื้อน
เบิ่งแน่ปะลุง สวดกระตา ใส่เสือพร้อม
สัญญาณสัญญาณ
พูดกันออกไปทางไหหน้านะมี ยังใส่ขาวๆนะเยี่ยม อันนั้น
ไหน
เหี้ยเสียไปละแทน น้องมันพี่นะ
แม่ เป็น ความโชคดีของเฮา มาหาหน่อไม้กับลงเยี่ยมมือแรกก็ได้พอเฮ็ดปวกปะลุง
น้องเยี่ยมมาหาหน่อไม้กับแม่ น้องเยี่ยมมาหาหน่อไม้
กำลังว่าสิเมื่อ
ทำทำแม่หา
ผัดมาผัดมาพอเฮ็ดปวก
หน่อไม้
โอ้ยแต่มันก็สิเห็นอย่างนี้กระตาเลย
กับแม่ น้องออน
เฮาต้องแกะเสือปกรถกันนั้น
งอนเกเสือโฟกอีกแล้ว
ย่านเขาเจ้าเห็นบ่แม่นหยังดอกสงสัยมีหมู่เดียวนี่แหละ
จึงว่าไปเฮ็ดอีหยังจูนพูน
แม่น ถ้าเบิ่งโลด เฮาสิถ่ายอ้างลุงบอย มาฮอดนี้ก็สมมาพาควรเนาะเฮาสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ปะลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนเด้อปะลุงขอบพระคุณล่วงหน้าสบายดี